คำเตือนความเสี่ยง ข้อมูลความรู้หรือคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการนำเสนอที่มีเจตนาเพื่อการศึกษาเท่านั้น และไม่ถือเป็นคำแนะนำในการลงทุน ซึ่งความเสี่ยงของการซื้อขายหรือเทรด Forex มีจำนวนมากโปรดระวัง ทุกท่านควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และประเมินความเสี่ยงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงินของท่าน ผู้สอนและผู้แบ่งปันความรู้ในข้อความหรือวิดีโอนี้จะไม่รับผิดชอบใดๆ กรณีเกิดความเสียหายอันเนื่องมาจากการซื้อขายหรือเทรดครับ โชคดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดตลาดใหม่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ผมมีการอัดคลิปอยู่ช่วงเวลาตอนเที่ยง สิบเจ็ด นาทีนะครับทุกท่าน ราคาทองคำเนี่ยต้องเรียนว่ามีการทำไฮประวัติศาสตร์ใหม่ครั้งหนึ่งขึ้นมาบริเวณแนวต้านที่เราได้ให้ไว้เมื่อวานนะครับ หรือว่าช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับทุกท่าน ราคาเนี่ยมีการขึ้นมาทดสอบในแท่งเทียนก่อนหน้าครับ สามแท่งเลยช่วงเช้าตลอดช่วงเช้าเลยตั้งแต่ สิบโมง สิบเอ็ดโมง และตอนเที่ยงครับก็มีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่สามารถปิดตัวหรือปิดแท่งเทียนที่เหนือกว่าได้นะครับ ทีนี้นะครับเราผมขออนุญาต เรียนเรียนอย่างนี้ก่อนครับ ขออนุญาตไปดูใน time frame สิบห้านาทีก่อน เราจะได้เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ในโครงสร้างสิบห้านาทีเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีการยก low ยก high ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกท่าน โอเค เป็นลักษณะของ Dow Theory หรือลักษณะของการไปต่อนั่นเองครับ ทีนี้ครับทุกท่าน ราคาเนี่ย ขึ้นมาถึงแนวต้านที่เราได้ให้ไว้ในเมื่อวานแล้วก็คือบริเวณราคา สองพันหกร้อยสามสิบ นั่นเอง แต่ก็มีการย่อตัวลงมาในช่วงเที่ยงนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงเช้าก่อนที่เขาจะมีการทำไฮใหม่เนี่ยเขามีการย่อทำโลเล็กน้อยครับ หรือว่าขยายโครงสร้างเล็กน้อยครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ตีโครงสร้างอย่างนี้เนาะ ซึ่งโครงสร้างที่ให้ไว้เนี่ยจะเป็นบริเวณราคา สองพันหกร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นแนวต้านมุมมอง Fibonacci Retracement หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นั่นเองครับ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยมีการขยายโครงสร้างเล็กน้อยก่อนจะมีการฟื้นตัวและทำไฮใหม่ โครงสร้างมีการขยายขออนุญาตขยายโครงสร้างเล็กน้อยครับปุ๊บ อ่า บริเวณ สองหกสามศูนย์ สองหกสามหนึ่ง ก็ยังคงเป็นแนวต้านลักษณะของ Fibonacci กรอบสั้นอยู่เหมือนเดิมครับ ทีนี้ครับทุกท่านครับ เราจะพูดถึงกรณีที่เขามีการย่อตัวแต่ว่ายังไม่สามารถชนะโลเก่าบริเวณนี้ไปได้ และมีการฟื้นตัวและทำไฮใหม่เนี่ย ถามว่าราคาเนี่ยยังสามารถไปได้ขนาดไหนครับ โอเค ขออนุญาตดูโครงสร้างระยะสั้นก่อนปุ๊บ โครงสร้างระยะสั้นเนี่ยแนวต้าน ถัดมาเนี่ยจะอยู่บริเวณราคา สองหกสี่หนึ่ง สองหกห้าศูนย์ ครับ เป็นแนวต้านใกล้เคียงกับที่เราได้ให้ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โซนนี้จะเป็นแนวต้านสำคัญ ของกรอบรายวันนั่นเอง หรือกรอบ time frame สิบห้า นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองครับ กรอบนี้จะเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า Fibonacci Retracement แนวต้าน สองจุดหกหนึ่งแปด แนวต้าน สามจุดหกหนึ่งแปด นั่นเองครับ แนวโน้มเนี่ยอาจจะมีการพุ่งขึ้นไปทดสอบอาจจะมีการย่อตัวลงมา อันนี้คือการแชร์มุมมองแนวโน้มนะครับ ไม่ใช่เป็นการส่งซิกหรือว่าสัญญาณการซื้อขายแต่อย่างใดครับทุกท่าน กรณีนี้จะมีการลักษณะของการ sideway ขึ้นแบบนี้ครับ แต่ถ้าสมมุติเขาขึ้นไป แล้วย่อลงมาการย่อของเขาเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่า สองหกสองห้า สองหกสามศูนย์ ได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะขึ้นไปถึงบริเวณราคา ขออนุญาตครับ สองหกห้าศูนย์ เนี่ยจะยังมีครับ อันนี้คือกรอบระยะสั้นครับ แต่ เรา คาดการณ์เป็นแนวโน้มอนาคตครับ อันนั้นแต่แนวโน้มระยะใกล้ตอนนี้ในใน time frame ที่เรากำลังดูอยู่ หรือว่าราคากราฟมีการเคลื่อนไหวอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าบริเวณราคา สองหกสองเก้า สองหกสามศูนย์ เนี่ยยังมีนัยยะสำคัญให้เราได้เห็นอยู่ มีการ action ของราคา มีการเคลื่อนไหวการย่อลงใน time frame เล็กๆ ให้เราได้เห็นว่า โอเค บริเวณราคา สองหกสามศูนย์ เนี่ย มันมีแนวนัยยะสำคัญอยู่นะ ถ้ามันไม่มีแนวนัยยะสำคัญเนี่ย การที่เขาจะทะลุไปเนี่ย ควรจะทำไปตั้งแต่การทดสอบ สองถึงสาม ครั้งแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยยังมีแนวโน้มหรือว่ามีแรงขายเข้ามาสู่ตลาด ในแท่งเทียนเล็กๆ แท่งเทียน สิบห้า นาทีให้เราได้เห็นแท่งเสียงสีแดงอยู่ ทีนี้ครับการย่อตัว เราพูดถึงการย่อตัวนะ การย่อตัวของราคาเนี่ย หากการย่อตัวยังไม่สามารถกลับมาต่ำกว่า สองหกสองห้า เนี่ย ย้ำนะครับ กรณีที่ยังไม่สามารถกลับมาต่ำกว่า สองหกสองห้า เนี่ย โอกาสที่เขาจะฟื้นมาทดสอบบริเวณ สองหกสามศูนย์ เพื่อทำไฮใหม่เนี่ยยังคงมีตลอดเวลาครับ แต่แต่กรณีที่เขาสามารถย่อและกลับมารักษาระดับต่ำกว่า สองหกสองห้า ได้เนี่ย ต้องเรียนนักลงทุนอย่างนี้ครับว่า ตัวนี้จะเป็นหนึ่งสัญญาณการปรับฐานระยะสั้นและของกรอบระยะสั้นแล้วว่า โอเค ราคาเนี่ยได้รับ มุมมองทางเทคนิคหรือว่าแรง sell จากบริเวณราคา สองหกสามศูนย์ ย่อลงมา อาจจะมีการปรับฐานระยะสั้นเพื่อไปต่อ โดยการปรับฐานระยะสั้นของเขาเนี่ย เราจะแบ่งเป็นสองโซนแนวรับรายวันครับ หรือว่าแนวรับ กรอบระยะสั้นนั่นเอง หนึ่งเลยคือบริเวณนี้ จุดที่เขามีการปิดตัวหรือว่าทำโล ระยะก่อนก่อนก่อนปิด ตลาดในวันศุกร์คือบริเวณราคา สองหกหนึ่งเก้า และโลใหม่ของวันนี้ครับ บริเวณราคา สองหกหนึ่งห้า โซนนี้จะเป็นโซนวัดกำลังครับ ถ้าแรงบายยังคงมีเยอะจริง จะต้องไม่ต่ำกว่า สองหกหนึ่งเก้า สองหกหนึ่งห้า กรณีที่ต่ำกว่า สองหกหนึ่งห้า ได้ จะเข้าสู่กรอบที่ใหญ่กว่าครับ คือกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง หนึ่ง ชั่วโมงนี้จะมีแนวรับสำคัญอย่างมาก ที่เป็นทั้งมุมมอง การไปต่อ Dow Theory แล้วก็แนวรับแนวต้านในอดีตที่เคยเป็นแนวรับแนวต้านในอดีตนะ คือตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ คือบริเวณราคา สองพันหกร้อย จุดที่เคยทำอะไรครับ ทำ high ไว้ และย่อลงมาปรับฐานระยะสั้นก็จะมีการฟื้นตัวทะลุ ตรงนี้เรียกว่า เอส อาร์ ห้า แนวรับแนวต้านในอดีต เมื่อก่อนเคยเป็นแนวต้านปัจจุบันเป็นแนวรับแล้วอ่าซึ่งถ้าในกรอบ time frame เล็กเนี่ย สองหกหนึ่งหนึ่ง หรือ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด เนี่ย จะมีโครงสร้างเล็กๆตรงนี้ด้วยเช่นกัน ผมก็เลยให้กรอบแนวรับหรือโซนวัดกำลังการไปต่อของราคาลักษณะของ Dow Theory เนี่ย จะอยู่ราคาตั้งแต่ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ย่อลงมาจนถึง สองพันหกร้อย โซนนี้จะเป็นโซนสำคัญอย่างมากของโครงสร้างระยะสั้นครับทุกท่าน ถ้าราคาอยากจะทำ high ใหม่หรืออยากจะรักษาแนวโน้มขาขึ้นกรอบรายวันต่อไป ต้องห้ามต่ำกว่า สองพันหกร้อย ครับ ถ้าไม่ต่ำกว่า สองพันหกร้อยสิบเอ็ด สองพันหกร้อย เนี่ย โอกาสจะวนกลับมาทดสอบ สองหกสองห้า สองหกสองเก้า สามศูนย์ ตรงเนี้ยยังคงมีเรื่อยๆครับ แต่ worst case กรณี worst case อย่างที่นักลงทุนเคยเทรดทองคำมา บางท่านนะครับอาจจะเทรดทองคำมา สองสาม ปีหรือมากกว่านั้นนะเราจะรู้เลยว่าทองคำเนี่ย ถ้าอยากจะปรับฐานจริงๆอาจจะอยากคลายสถานะใน time frame ใหญ่ๆจริงๆอ่ะผมขออนุญาตครับ ตัวเส้น อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับกรอบเล็กๆตรงนี้เนี่ยแสดงถึงมุมมองการ overbought หรือว่าเข้าสู่โซน overbought เรียบร้อยหรือว่าโซนซื้อมากเกินไปนั่นเองครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ใน time frame หนึ่งชั่วโมง เราไปดู time frame สี่ชั่วโมงกัน สี่ชั่วโมงก็ overbought แล้ว รายวัน day one ก็อยู่โซน overbought แล้ว เช่นเดียวกับรายสัปดาห์ และรายรายเดือนครับทุกท่าน อ่านักลงทุนเห็นใช่ไหม รายเดือนไม่ได้ทำ high ใหม่นะ ไม่ได้ทำ high ใหม่ ระวังดีๆ การปรับฐานหรือการเทขายทำกำไร หากมันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาสะกิดเล็กน้อยเนี่ย หลักพันจุด หรืออาจหมื่นจุด ก็อาจจะมีให้นักลงทุนเห็นได้ แต่อย่างที่บอกครับ อันนั้นคือในอนาคตเราสามารถบริหารความเสี่ยงได้โดยการดูก่อนว่าถ้าสมมุติมีการปรับฐานใหญ่จริงๆ แต่การปรับฐานใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ทะลุต่ำกว่า สองหกศูนย์ศูนย์ หรือแนวรับของโครงสร้างหน้าบายกรอบที่ใหญ่กว่าเนี่ยคือบริเวณ สองห้าแปดสี่ สองห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยจากจุดปัจจุบันเนี่ยประมาณเกือบเกือบ หกพัน จุดเนี่ยก็ยังหน้าบายก็ยังคงขาขึ้นก็ยังคงมีราศีหรือว่ายังคงได้เปรียบอยู่เนื่องจากโครงสร้างทางเทคนิคเนี่ยถ้าราคาอยากจะกลับไปเป็นหน้า sell ระยะสั้นจริงๆนะหนึ่งเลยเขาจะต้องกลับมาต่ำกว่า สองห้าสี่หก และมา confirm ต่ำกว่า สองห้าสามหนึ่ง สองห้าหนึ่งห้า ตรงนี้ได้ก่อน ถ้ายังไม่สามารถกลับมาต่ำกว่า สาม เส้นเนี้ย สองห้าห้าศูนย์ สองห้าสามหนึ่ง สองห้าหนึ่งห้า เนี่ยโอกาสที่เขาจะสามารถฟื้น ได้เนี่ยยังคงมี ให้เห็นได้ตลอดเวลาครับทุกท่าน อันนี้โครงสร้างที่ใหญ่นะ โครงสร้างใหญ่จะให้ดูประมาณนี้ แต่โครงสร้างใหญ่เรายังไม่รู้หรอกว่าการปรับฐานเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับทุกท่าน ตอนนี้เรายังให้มุมมองหน้าบายยังคงได้เปรียบอยู่ หรือว่าโครงสร้างขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่ กรณีที่เขายังสามารถรักษาระดับต่ำอ่ะขอโทษครับ ยังสามารถรักษาระดับเหนือกว่า สองพันหกร้อย หรือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ หน้าบายยังคงได้เปรียบอย่างชัดเจนครับ อาจจะเข้าย้อนกลับมาเก็บ ของราคาถูกก็ว่าได้ อ่ะทีนี้ถ้าสมมุติสมมุตินะ ผมขอสมมุติให้ดูก่อน สมมุติมีการปรับฐานจากโซนนี้ไม่ได้ทำไฮใหม่แล้ว โซน สองพันหกร้อยสามสิบ เนี่ย ตั้งแต่ราคานี้ลงมา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตสมมุตินะ อ่า ท่านทุนเห็นไหม ราคาของถูกเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ เก้า จนต่ำกว่า ห้าร้อยแปดสิบ โซนเนี้ย จะเราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าจะเป็นนัยสำคัญอย่างมากของมุมมองราคาของถูกนั่นเอง มุมมองของถูกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องย่อลงมาจนถึงบริเวณ สองห้าหกห้า ครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีลักษณะของแท่งเทียนหรือว่าลักษณะของแท่งเทียนการไปต่อที่เป็นลักษณะของดาวติรี่ผมเลยให้ไว้แค่ประมาณ เจ็ดสิบ เท่านั้น โอเคนะครับ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวล้วนเลย โอเค สำหรับทองคำนะครับยังคงให้สังเกตที่บริเวณโซนนี้ก่อน ถ้ายังไม่สามารถทะลุรักษาระดับเหนือกว่าได้ การย่อระยะสั้นจะยังมีให้เห็นได้ตลอดเวลาครับ แต่กรณีที่ทะลุได้เนี่ย สองหกสี่หนึ่ง สองหกห้าศูนย์ เนี่ยไปรอจับตาโซนนี้เลย อ่าแต่ว่าถ้ากลับมาต่ำกว่า สองหก สองห้า ได้เนี่ยรอสังเกตโซน สองหกหนึ่งหนึ่ง สองหกศูนย์ศูนย์ หรือว่า บริเวณจิตวิทยาตรงนี้ครับ สองหกศูนย์ศูนย์ ถ้าไม่ต่ำกว่า ฟื้นได้ตลอดเวลาครับ อันนี้คือมุมมองทองคำในวันนี้นะครับทุกท่านครับสำหรับ ท่านใดที่ติดตามเราหน้า Facebook Page นะครับ ต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยเรามี ไลน์ Open Chat เอาไว้อัปเดตข่าวสาร ซึ่งมีการอัปเดตมากกว่าหน้า Facebook Page ของเราแน่นอน เพราะว่าเป็นการพิมพ์ข้อความสั้นๆ หรือว่าเป็นการสรุปแนวโน้มทางเทคนิค ตลอดการเคลื่อนไหวของทองคำที่มีการทะลุโซนใดโซนหนึ่งครับ นักลงทุนสามารถสแกน ไลน์เข้ามาตรงนี้ครับ โดยรหัสเข้า ไลน์ หรือว่า ไลน์ Open Chat เนี่ยจะอยู่ลักษณะของ หนึ่งเก้าเก้าห้า นั่นเองครับ รหัสเข้าร่วมนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเป็นเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คำเตือนความเสี่ยง ข้อมูลความรู้หรือคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการนำเสนอที่มีเจตนาเพื่อการศึกษาเท่านั้น และไม่ถือเป็นคำแนะนำในการลงทุน ซึ่งความเสี่ยงของการซื้อขายหรือเทรด Forex มีจำนวนมากโปรดระวัง ทุกท่านควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และประเมินความเสี่ยงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงินของท่าน ผู้สอนและผู้แบ่งปันความรู้ในข้อความหรือวิดีโอนี้จะไม่รับผิดชอบใดๆ กรณีเกิดความเสียหายอันเนื่องมาจากการซื้อขายหรือเทรดครับ โชคดีครับ